นี่พี่น้องกลับมาจากซื้อของนะคะ พี่น้องจ๋าสองอาทิตย์จะไปซื้อผักไทยที่หนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า ซื้อแต่ผักไทยนะสองอาทิตย์นี่ครั้งหนึ่งแต่ว่าหมูไก่อะไรนี่ก็จะซื้อ เกือบทุกวันเลยพี่น้อง นี่ได้นี่มาพี่น้องเฮ็ด <laughs> เฮ็ดอะไรก็เรียกนางฟ้านางลมพี่น้อง <laughs> จะมาแกงใส่ไก่ สดน้ำกินแซ่บๆเนาะ แล้วก็ได้อันนี้พี่น้องไอ้ลูกชิ้นน้อยเอาไว้ทำน้ำยาขนมจีนดู มาจากไทยเลยได้นี่ตาอะไรแต้จิ้วอะนะแต้จิ๋วบ่แต้จิ๋วแต่มาสองอันนะคะ ทุกคน แล้วก็ได้อันนี้แตง แตงไปซื้อร้านแขกมันจะถูกกว่าร้านแถวบ้านอย่างเงี้ยร้านแถวบ้านอย่างมันลูกหนึ่งมันถึงยี่ห้าโคนพี่น้องอันนี้โลละยี่ห้าโคนดูแตงพี่น้อง อ่อนเด้อนี่อย่าแม่อย่าว่ามันแก่เด้อพี่น้องมันอ่อน ได้มาสามลูกสามลูกสิบเก้าโคนถูกกว่าลูกหนึ่งคุบบ้านอย่างอีกแต่ผักชีลาวพี่น้องดูอย่างงามนะ ผักชีลาวสเน็กก็ชอบกินผักชีลาว ซื้อติดบ้านไว้ แล้วก็ได้อันนี้หอมแขกพี่น้องหอมแขกไว้ใส่ยำใส่อะไรกินกับส้มตำก็แซ่บนี่ แต่ว่าสามอันเพราะว่าซื้อมันหลายมันก็จะมันจะงอกหนอ <laughs> นี่ก็มะเขือเทศพี่น้องหน่วยน้อยๆนี่ ซื้อมาไว้ใส่ส้มตำ จ้า น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มสุกี้จ้า ตากวางตุ้งแล้วก็ได้นี่พี่น้องสตอของอร่อยแต่เหม็นน่าจะเนาะ <laughs> แต่เฮ็ดเข็มจ้าไว้ ไว้ทำสุกี้กินเผื่อหิว นี่มะเขือ หกลูก ผักชี ผักชีอันนี้มาจากไทยเลยจ้ะ <laughs> ผักชีไทยเห็นบ่นี่เป็นภาษาไทย สิบแปดคนยี่สิบคน แล้วก็ได้ขึ้นช่ายมาพี่น้องไว้ทำสุกี้นั่นแหละขึ้นช่ายไว้ใส่ยำใส่อะไรเนาะ ถั่วฟักยาวถั่วฟักยาว จะแพงกว่าเขาสักหน่อยเผื่อถั่วฟักยาวก็ไอ้มะเขือนี่จะแพงพี่น้องมะเขือเปราะ ได้ชะอมมาห่อหนึ่ง นี่ผักชะอมพี่น้อง ได้หน่อไม้ส้มอันนี้หน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ส้มผัดใส่อันหมูสับ แซ่บค่ะ ผัดใส่น้ำมันหอย หน่อไม้ส้มได้มาสามอันของชอบ แล้วก็หน่อไม้กระป๋องก็เหลืออยู่ก็เลยซื้อมาเพิ่มอันหนึ่งจ้ะ หน่อไม้กระป๋องมันจะเป็นออกมาแบบนี้แหละ เวลาเราเอามาต้มเนาะ อร่อยดี มาม่าเผ็ดเกาหลีพี่น้องห่อละยี่สิบห้าโคนได้มาสามห่อ แล้วก็ได้อันนี้ มีไว้ไว้มาสองห่อไว้ทำไอ้ก๋วยเตี๋ยวกินแล้วก็ทำไอ้นั่น ทำไอ้อะไรขนมจีนน้ำยาขนมจีนแต่กินกับเส้นหมี่นี่ค่ะ ของกองเอาเยอะอยู่ตรงนี้คือ หก หกร้อยกว่าโคนแล้วค่ะหกร้อยกว่าโคน หกร้อยกว่าโคนนะจ๊ะ คูณสามไป ก็ พันแปด พันเก้านะคะ อันนี้คือของราคาพันเก้าพี่น้อง <laughs> อย่าไปเทียบกับราคาเงินไทยด้วยจ้ะ มันก็จะแพงกว่าเนาะ ของเดินทางมาไกลพี่น้องดูมะเขือเปราะ มันชื่อมะเขือเปราะสองร้อยกรัมนะคะสองร้อยกรัม สองร้อยกรัม นี่แหละจ้ะ ของก็แพงขึ้นทุกวัน ไอ้ขวดนี่ขวดอันนี้เลยเนี่ยเจ็ดสิบกว่าคูณขวดเดียวนี่น้ำจิ้มพี่น้อง <laughs> แพงไปไหนก็กินคือเก่าจ้ะทุกคนนะคะ ถ้าเราไม่กินเราก็อยู่ไม่ได้จ้าก็ต้องกิน แพงไปไหนก็กินคือเก่าของอร่อยของแซ่บเนาะขาดไม่ได้ <laughs> โอเคค่ะทุกคน Ning ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย